สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำผัดขี้เมากันนะคะ ฝีมือเชฟนะคะนี่ฝีมือเชฟคนเดิม มีการเคาะกระทะด้วยนะคะ มันจะอร่อยก็ขึ้นอยู่กับการเคาะกระทะด้วยนะคะ เพราะมันพังกระทะพังไปอันนึงแล้วนะคะ อันนี้อันที่สองนะคะ อ้าวเราเอาพริกลงผัดให้มันได้ที่ก่อนนะคะ ความหอมเริ่มออกแล้วนะคะ
จ้า มีน้ำตาลไหม
ต่อไป กุ้งตัวนี้เราจะ อันนี้จะเป็นกุ้งหวานหรือกุ้งอะไรคะ
ไม่ใช่ค่ะรวนมาเพราะว่า
รวนมาใช่ไหม
รวนมาเลยเพราะว่าเราคิดว่าเรายังไม่ได้ทำเลยนะก็รวน
ค่ะ เดี๋ยวเรา ผัดได้ที่แล้วนะคะกระเทียมเริ่มหอมแล้วนะคะมันเหลืองแล้วเริ่มใส่กุ้งได้เลยนะคะกุ้งที่เราเตรียมมาจากบ้านนะคะ ผัดลงไปเลย มีกุ้งด้วยมีไก่ด้วยนะคะคนกัน
นี่ค่ะ
อันนี้จะเป็น
อ้วนเหรอ <laughs> ไม่เนียน
ไก่นะคะ เติมน้ำนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะลง ผักได้เลยนะคะก็จะมีพริกไทยสดนะคะ มีตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็พริกสดนะคะ
ทานกระชาย
อันนี้เรา ควันเริ่มออกแล้วนะเดี๋ยวทิ้งไว้สัก พักนะคะประมาณ5 นาทีก็น่าจะ เอาลงได้แล้วนะคะเดี๋ยวเรายังไม่ปรุงเครื่องเลยนะคะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ อ้าว ปรุงเครื่องด้วย ซอสนะ ผัดไป น้ำปลาทิพรสนะคะ ได้ค่ะยี่ห้ออื่นก็ได้แต่ว่าอันนี้ถือว่าเราได้โฆษณาให้เขาด้วยนะคะ อะไรครับคุณพิก
น้ำตาล
น้ำตาลค่ะ ผงเหรอคะ
รสนัวเรามีไหมรสดีค่ะ รสดี
ไม่มีรสดีนะคะ
ไม่รสดีเราใช้
ไม่มีรสดีเราก็ใส่ผงชูรสแทนนะ
ใส่นิดนึงนะ
อันนี้ก็น่าจะได้ เดี๋ยวลองชิมนิดนึงก็ น่าจะเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ได้แล้วนะคะ เตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะ